อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
ตีหลักตีหลักมากิฟเฟนครับ ตีหลักมากิฟเฟน เสกอยู่หนึ่งนะเสก
อยู่
เสกอยู่ตรงอยู่ตรงซอกบันได
ขอบขอบบันไดเลขแปด
พี่ตามมา
ทางขวา
ตรงนี้
วงเห็นวงเห็นวง
ลงมา
ตีบันได
เตอร์ลงแล้วนะ
เอาลูกอย่ายิงบี
ฟัมฟัม
เกิดได้เกิดได้เกิดได้นะเกิดได้นะเพื่อน โอเคโอเค
เอ่อไอ บอกบอกเจอย่าลง
ปะทองเอาเจไปช่วยไปไปช่วยตีที่สุดเลยปะทอง
ตั้มน้ำตาขึ้นน้ำตาขึ้น
วงแดงมั้ง
มันน่าจะไม่เข้านะเลือดมันไม่ไม่ลดเลยอะ
เป็นแฟนวัยรุ่น
ตั้มน้ำตาขึ้นน้ำตาขึ้น
อยู่อยู่อยู่แปด
แกงคั่วอยู่สอง
เป็นแฟนวัยรุ่น ตืบตืบกระแทกรัวๆกระแทกรัวๆจากอากู ให้รัวจากอากู
ตามตาม
อากูจ้าอากู
อืมอืมอืม โอเคโอเค
ดักไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยวพี่แวะไป ขอเคลียร์บ้านนี้
ก่อนละกันนะจ๊ะ
ได้ได้ได้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลขหกขึ้นมาเลขหกประตูรถได้เลขหก กดฝ่ายโจมตีนะ
กัดหนึ่งให้อยู่นะ
อืมอืม
ตั้มน้ำตาขึ้นน้ำตาขึ้นแล้วตั้ม
ถอยจากเลขหกถอยจากเลขหกวิ่งไปทับเลขเก้าเลขหกหมดวิ่งไปทับเลขเก้าถอยมาถอยมาถอยมา
ล็อกฝ่ายป้องกันนะ
พี่กันเลขสี่พี่กันเลขเอ้ยพี่เข้าเลขสี่นะฝากไปปิดจุดเกิดที โอ้ยเฮียเออเขามาเลขสี่หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ต้องคอเกมนี้นะ
ตีกันเองอีก
ปล่อยเขาถอยให้เขาถอยเดี๋ยวเราบุกทางเลขสี่เอง
เคลียร์อยู่นะเคลียร์อยู่นะเลขสี่เปิดทางแล้วนะเปิดทางแล้วนะ
ฝ่ายป้องกันนะฝ่ายป้องกันนะ
ตายตายตัวนายวีชุบได้ปะชุบได้ปะ
สามสิบวิเดี๋ยวดันเข้าไปด้วยดันเข้าไปด้วยเปิดเปิดทางแล้วเปิดทาง
เก็บฟุ้งฟิงออกให้แล้ว
เออเออเข้าไปเข้าไป เลขสี่เลขสี่พี่เข้าเลขสี่
อยู่ข้างในแล้ว วีโตเข้ามาแล้วปะวีโผล่เข้ามาหาพี่หน่อยดิ
แป๊บนึงห้าวิห้าวิเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปวงแดงข้างหิน
โอเปอร์หน่อยโอเปอร์หน่อยมีป่ะมีมีโอเปอร์ป่ะมีโอเปอร์ป่ะ
โดนจุจิ
ตายตายหมด
โอเคสวย
วีตายวีตาย เดี๋ยวชุบ
เออเสกเล่นฟรีเล่นฟรีเพื่อน
โอเคโอเควีเข้ามาในวงแล้ววีน้ำตาให้หนึ่งสองน้ำตาน้ำตาน้ำตาแล้วน้ำตา
โอเคเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
หมดหมด
หมด
หมดวงหมดวงหมด
สี่วิสี่วิ
โอเคแดงไอวีตีไอวีอยู่
ให้น้ำตาอยู่น้ำตาอยู่น้ำตา
ขึ้นวงขึ้นวงขึ้นวงขึ้น
พี่มิวขึ้นเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เดียวแตกแตกแตกชัวแตกชัวตัวในวีต่อยโอเค ไอวีต่อยผมเขาเสียเวลาแน่นอน
สองหนึ่งจบ
แตกเอาบ้านแตกหมดแล้วไปไปออกออก
กันไหนกันไหน เลขหกเยอะอยู่นะเลขหกเยอะอยู่นะ
กูเต้นกูเต้นตรงหินนะกูเต้นตรงหินนะ
เลขหกเยอะอยู่
แล้วเห็นแล้วโอเค
ผมไล่เคลียร์เด็กให้อยู่นะ
เออ ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนถ้าเห็นวงแดงวิ่งเข้าวงแดงนะ
อุ้ยโดนใครต่อยวะโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยตาย
ไอวีไอวีไอวีต่อยต่อยตาย
ทิ้งตายตรงนี้ตายตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เกิดเราเคลียร์อยู่เกิดเราเคลียร์อยู่
ยี่สิบวินะยี่สิบวิยังไม่วง
วีวีแองให้วีแองให้เล่นก่อนวีแองให้เล่นแล้ว
มีน้ำตา
ขึ้นน้ำตาขึ้นน้ำ
เกิดเราเกิดเราเกิดเราเยอะเกิดเราเยอะเฮ้ยตรงนี้ของบน
โอ้ยมึงนะชุบเด็ดหนึ่งเดี๋ยวชุบพาพี่ทอมให้
โดนโดนเราโดนเราโดน
แป๊บนึงกำลังเข้าพี่
หนึ่งหนึ่ง
ชุบเดี๋ยวชุบ
เกิดเราเคลียร์อยู่เกิดเราเคลียร์อยู่
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ในหินก่อนเคลียร์ในหินหน่อยเคลียร์ในหิน
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยจะวงให้จะวงให้
เร็ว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 โอเควีแล้วชุบพาอยู่สักครู่สักครู่
ข้างหินข้างหินข้างหิน
โอเค พี่
หินเราไหลหินเราไหลหินเราไหล
นี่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 เลขหกเต็มเลย
โอ้สัตว์อีกแล้ว
แป๊บนึง
อยู่เลขสองเลขเลขสามหินนะมา
เฮ้ยหินหิน
นี่ตัวในวียิงไปอยู่ไหนวะ ได้นะ
ฟุ้งฟิงไปแล้ว
โดนเวท
เจอวีแล้วเจอวีแล้ว
ช่วยกัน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  สองมารับมารับมารับมัน
เลขสี่มีนะ
พี่แม็กวางวางวงยัง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
โอเคโอเค พี่เห็นน้ำตาละ พี่แม็กยินนิ่งไปวีวางพูม่ากับเจตี้ให้วิ่งขับวิ่งกลับมาหน่อยวิ่งกลับมาหน่อยเลยเลยเลย
โอเคบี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 เริ่มมาเลขสี่แล้วครับบีบีมาเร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 ากลับหินครับเรากลับหิน
พี่แม็กยินนิ่งไปยินนิ่งไปวีวางพูม่าให้แล้ว
ไอวีอยู่สาม
โอเคโอเค
ขึ้นขึ้นใช่ไหมขึ้นตรงแถบบัฟใช่ไหมตรงหน้าจอ
เออ
โอเค วีวางให้อยู่วางให้อยู่ น้ำตาเรื่อยน้ำตาเรื่อยพี่
แซนหน่อยแซนหน่อย
แซนอยู่แซนอยู่เลือดลดนะหินลดหินลด
รถอ่ะแซนหน่อย
ฝั่งหนึ่งเขาอีกฝั่งหนึ่งกันอีกฝั่งหนึ่งกัน
ไปไปไปออกออกออกไปเลยจุดเกิด
ไอวีเลขสองนะ
วงวงหมดพี่แม็ก
ไอวีเข้าเข้า
โอเควง
จุดเกิดออกได้แล้วพี่
เกิดออกมาเจอ แอล วี นะ
โอ้โดนโดน
โอ้ย
ทิ้งตาย
ไอวีสองกับบีทเนี่ยยืนมามาเลขสี่แล้ว
พี่แม็กโอเค
ตรงเลขสี่เล่น damage ที่อยู่
โอเปอร์แล้วบอกทีนะโอเปอร์โอเปอร์แล้วบอกที
โอ้โหเราเว้ยเราเว้ย
เดี๋ยว
เลขสี่เยอะเลยเลขสี่เยอะเลย
พี่แม็กขอ
เคลียร์เด็กให้เคลียร์เด็กให้
หนึ่งสามวิสามวิวง
ได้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 
ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนรอบ
สอง
โอเปอร์โอเปอร์
วงแดงแล้ววงแดงแล้ว
ตั้มตั้มโอเปอร์ตั้มโอเปอร์แล้ว
เคลียร์พี่
เล่นต่อน้ำตาต่อน้ำตาต่อน้ำตาต่อเด็กเล่นต่อ
หมดหมดหมด
น้ำตามีได้น้ำตายัง
โอเคเดี๋ยวผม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 เอาไปเคลียร์เด็กดีกว่า
น้ำตาต่อแล้วนะ
แอลวีโดน
มีมีมาครับมีเติมอยู่นะมีเติมอยู่นะมีมาครับมีมาครับมาอยู่
เอลวีมาสี่นะ
มาอยู่ครับเลขเก้าครับเลขเก้าเยอะเลขเก้าเยอะ
พี่เสกอยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เสกหินพี่เสกกับหิน
เนี่ยพี่ตายเนี่ยวิ่งเกิดมาอยู่
มาเร็วพี่เสกเข้าหินมาเร็วพี่แม็กเลื่อนรถพี่แม็กเลื่อนรถโอเคบิสตี้กับผมมาละน้ำตาน้ำตาน้ำตา
ปล่อยถูกค้างวะ
ทิ้ง
ไม่อยู่เลขสี่
น้ำตาต่อน้ำตาต่อหนึ่งขึ้นขึ้นขึ้นแล้ว
ตาย
พี่เสกพี่เสกหลุดวงพี่เสกหลุดวงกลับมาก่อน
ได้ครับ
โอ้ยพี่แม็กตาย
ยี่สิบวิไม่มีวงแดงเอา damage ไปก่อน
ได้ได้น้ำตาน้ำตาน้ำตา
แอลวีสี่พี่
เลขสี่เยอะนะเลขสี่เยอะนะเลขสี่เยอะนะ
สี่มาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่กำลังตายแล้ว
แอลวีโดนโอมพี่
เลือดเลือดหินเพิ่มอยู่เลือดหินเพิ่มอยู่
มีน้ำตาหน่อยดิ
ไม่มีไม่มีพี่
เข้าไปแล้ว
วงแดงอยู่ตรงเลขสี่วงแดงอยู่ตรงเลขสี่เพื่อน
เอาพี่ปาเลขสี่พี่ปาเลขสี่แองหน่อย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 ว
งแดงอยู่ตรงเลขสี่ครับ
แองหน่อยแองหน่อย
สองนาทีสองนาที
โอเค
เองแล้วเองแล้วเองแล้วแล้ว
ตรงนั้นร่วงไป
ไอวีตื่นอีกไอวีตื่นอีก
เวียนหาวงพี่แม็กอยู่
โอเคโอเคตีอยู่ตีอยู่ไม่เป็นไร
หนึ่งสอง
เฝ้าเฝ้าเลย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 
น้ำตาน้ำตา
นาทีเดียวอาแม็กบอกบีบีเตรียมตัวนะ
อืม
น้ำตาต่อนั้นโอ้ยเดี๋ยว
น้องกลับบ้านทองทองกลับบ้านเลยมันไม่แตกแล้วหลังเนี้ย
หน้าแตกก็เหลือตั้งนาทีละเขาไม่มีบ้านเล่นแล้วมั้งคิดว่านะ
ไอบีบีเป็นยังไงบ้างบีบีไหวไหม
น้ำตาน้ำตา
เลนหนึ่งทยอย
มาแล้วแอลวีไป
ทยอยทยอย
ไปสามแอลวีมาสาม
เดี๋ยวห้าสิบวิการการการให้สุดการให้สุดการให้สุดแต่เขาแต่เขาเขาน่าตีไม่ทันละ
โอเคโอเคโอเค
พี่แม็กขอวงแดงหน่อย
วงแดงตรงเลขสอง
โอเคโอเคโอเคบีนครับวง
แค่มาซื้อเวลาให้นานที่สุด
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยอมสามสิบยี่สิบประมาณนั้น
วีแองวีแอง
เขารวมพลกันอยู่เลขเจ็ดหกสี่
เพราะนั้นไม่ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันแล้วออกออกออกไปช่วยบีบีพายอนทั้งเกล
โอเคโอเค
ช่วยบีบีพายอนทั้งเกล
ทิ้งไว้ใจก็ได้ครับมันไม่ทำอะไรครับ
มันนะชื่อยังไม่ขึ้น
เลขหกพี่เขาเขาหมดใช่ไหมเขาหมดใช่ไหมจะได้
หมดหมดชั้นสองไม่มีแล้วเขาน่าจะกลับไปการบ้างไหม
ดันออกมาดันออกมาดันออกมา
โอเคตั้มตันอยู่
ทองไม่ต้องดัน
ชั้นหนึ่งนะ
เลขหกกับเลขสอง
กิวเลตาปลายอ่ะน่าจะแค่ถือเวลา
พี่ปิดเลขสองอยู่
โอเคพี่เสกมีน้ำตาให้หนึ่ง
เลขสองเนี่ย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 มาตั้งโซนตรงนี้ตั้งโซนตรงนี้เห็นทางเข้าเลขสองไหมเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละเพื่อนมา
พี่เสกพี่เสกวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงวงแดงใช่ไหม
บีทบีทวิ่งเข้าไปเดี๋ยวกับเลขสอง
น้ำตาน้ำตา
สนามอม
พี่อยู่พี่อยู่ตรงเลขสองไม่ต้องออกมานะพี่อยู่ตรงเลขสองทั้งกิวไม่ต้องออกมาเลยไปเฝ้าอีกประตูนึงเลย
วีวางเซฟตี้กับโมมาให้เลย
ได้ได้ได้ส่งส่งแค่เลทตีไปนะพี่มีพี่มีคนไปตีเหมือนกัน
เอ้ย แอล วี อยู่นี่อยู่ย้อนอยู่ย้อนย้อน แอล วี อยู่ย้อน
ต้องเสียงต้องเสียงวิ่งมา
อยู่นะปะทองมันกำลังจะวัดไอ้สัตว์นะเป็นงงๆ
ไอ้เขาออกเขาออกหมดเลย
โอเค
หลังท้าย
โอเคเดี๋ยววีรอพี่เสกขึ้นมาก่อนพี่เสกขึ้นมาเลขไหนพี่เสกอยู่เลขไหน
เดี๋ยวดิพี่กำลังวิ่งมาวี
ได้ได้ไอวีไอวีไอวีบีทอยู่บีทอยู่
ตอนนี้ผมขึ้นมาเลขเจ็ดนะเดี๋ยวผมปิดเกิดให้นะผมปิดเกิดให้เดี๋ยวผมปิดเกิดให้
วีมองไม่เห็นพี่
เกิดโล่งเกิดโล่งนะเกิดโล่ง
โอเควงแดงวงแดงใต้บันไดพี่พี่แม็กมีวงแดงตรงบันไดปะ
พี่ลงไปพี่ลงไปพี่
ได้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 งั้นถอยมาพี่เสกถอยมาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่เข้าเลขหกพี่เข้าเลขหกเฮ้ยเราเรา
น้ำตาน้ำตาต่อ
เราสามแยกแล้วเลขหกนะสามแยกแล้วเลขหก
อันนี้ผมเฝ้าเกิดอยู่นะผมผมผม
ในหกนะลงมามารวมลง
ผมเฝ้าเกิดเขาอยู่
วิ่งลงข้างข้างล่างหินนะ
เปิดหลอดผมเปิดหลอดเคลียร์แล้ว
น้ำตาอยู่น้ำตาอยู่
ผมเฝ้าเกิดอยู่
อังโกเราจะอยู่เลขหกกับเลขสองหิน
พี่มีตา
ชั้นหนึ่งมีเลสอยู่
โดน
พี่มีอันตรายมาก
ดูด้วยนะว่าเขาแยกออกหรือเปล่า
เออ
บีวี
น้ำตาพี่เสกน้ำตานะ
พี่พี่ลงไปเลขสองอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอพี่แม็กเข้ากลางวงก่อนวีลงไม่ได้วีลงไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวกำลังวิ่งเข้าแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
อ่ะผิดรถแล้วผิดรถแล้ว
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่เสกขึ้นมาก่อนรอวงแดงพี่แม็กก่อน เดี๋ยววิโอเคอยู่ที่อยู่ที่
เขา
เดี๋ยวฟุ้งฟิงออกแล้วหลายรอบแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
ยังยังเอ้าตาย
พี่แม็กโดนพาราน่ะ
วีชกวีชกวีเข้า
กูตายกูตายกูตายชุบหน่อย
ไล่เชียร์อยู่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 
แดงแล้ววงแดงแล้ววงแดงแล้วข้างหินข้างหิน
เชียร์อยู่ไล่เชียร์อยู่
เฮ้ยวีวีโดวีโดวีโดไอ้เหี้ยตายชุบหน่อย
ลงมาลงมาเห็นได้แล้วลงมาเห็นได้แล้ว
ไล่เชียร์อยู่ไล่เชียร์อยู่
ข้างหิน
โอ้โดนที่อะไรก็ไม่รู้
วิ่งไม่ถึงว่ะ
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ไล่เชียร์อยู่
พี่แม็กขึ้นพี่แม็กขึ้น
สิบสิบวิสิบวิยังไม่วงแดง
เชียร์ตัวอมนานมากเลยเห็นอะ
สบายสบาย
หนึ่งสองน้ำตาน้ำตาน้ำตาโอ้ยเหี้ยน้ำตาไม่ได้น้ำตาไม่ติด
เราติ๊กฝ่ายโจมตีก่อนนะเราเราติ๊กฝ่ายโจมตีก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกออกรีวิวก่อน
วีโดนต่อยวีโดนต่อยวีโดนต่อย
โอ้โหเฮียทำไมมันหายหมดเลยวะน่ะ
ไอ้ติ๊กฝ่ายป้องกันก่อนโทษทีพูดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่แม็ก
แป๊บนึงกูรีวิก
เชียร์อยู่ผมเชียร์อยู่ผมได้อยู่ผมเชียร์เด็กให้อยู่
เต็มเลยเมื่อกี้ไฟ
พี่ฟ้าชุบพี่
อ่าเดี๋ยวไปเกิดให้
วีชุบหน่อยวีชุบวีชุบวีชุบ
ไม่มีไม่มีมานาวมีไม่มีมานาว
ตามน้ำตาตามน้ำตาน้ำตาขึ้น
มามาเราที่เดิมนะบันไดเลขหกนะบันไดเลขหก
วีลงหินมาแล้ววีลงหินมาแล้ววีลงหินมาแล้ว
โอเคเราอยู่เราอยู่เลขหกเลขสองนะกูจะเปิด
แรงแรงแรงมีชุบป่ะมีชุบป่ะชุบมีชุบได้ป่ะ
จะเปิดวงแดง
พี่ฟ้าชุบพี่ฟ้าชุบพี่ฟ้าชุบ
บีบีบีเกิดนี่
พี่ฟ้าชุบพี่ฟ้าชุบพี่ฟ้าชุบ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 
ชุบเก้าเลยชุบชุบชุบ
ชุบชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบพี่ชุบพี่ชุบพี่เดี๋ยวพี่ชุบพี่
แดงแล้ววงแดงแล้ววงแดงแล้ว
ชุบพี่ชุบพี่ชุบพี่
พัดไปดิพัด
ชุบพี่
ตีเห็น
แตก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 จะแตกแล้วแตกแตก
เออพี่พี่สวยสวย
สวย
เข้าบ้านได้ทันแล้วกันนะ
เราเข้าไปกันแล้ว
ยากอะไรเงี้ย
หน่อยพิมพ์หน่อย
อุ้ย
เกิดบีบีเพียบเลย
เข้าไปเลยฮะ
เหลือเหลือห้าสิบสามวินาที
นั่งสามวินั่งด่ามันดีกว่านั่งนั่งด่ามันดีกว่านั่งด่ามันดีกว่า
เล่นหน้าวาร์ปใช่ไหมพี่
นั่นนาวา
นั่งด่ามันดีกว่านั่งด่ามันดีกว่า
ก็โจมตีโจมตีโจมตีคนโจมตีอ่ะ
เอ้ยมันจะบอกโดนลุกลองไม่วะ
ผมเท่เกิน
เออใครสั่งยิบกิ่วอ่ะมันใจสู้อ่ะหวังปาฏิหาริย์เหรอ
กดออกออกไปกดเปลี่ยนชุดดีกว่า
อุ้ยทำไมแรงมากเสียงสูงคือแรงเกินอ่ะสุดๆอ่ะ
กดออกเกมแล้ว
ออกเกมเลยเหรอ
ออกเกมแล้ว
เราเราไม่ได้โดนด่าจริง
สงสัยมีคนอดไปแข่งว่ะ
อุ้ยแล้วแกจะแรงเพื่อ
ใคร
ไปแข่งอะไร
บอกชื่อได้ไหมอ่ะใครอ่ะ
พี่แม็กพี่แม็กแต่ละเบานี่นะพี่พี่แม็กกำลังจะบอก
เออ
เออ
อุ้ยได้ลงใต้บ้านแล้วว่าไม่มีมองไม่มีมองต่อยแล้วว่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ตี
แถมคุกกี้ให้ด้วย
น้อง
เออว้า
เนี่ย
มันเออว้า
มอนเตอร์สองหลังเองว่ะ บีบีสามมอนสเตอร์สองเวลดันหนึ่ง
น้องบีทมีบ้าน
บีบีวะ
ฮีโร่มีเดียมได้เฮ้ยกิวกิวใหญ่ไม่ได้บ้านกิวหนึ่งว่ะชื่อกิวว่าอะไรวะมีใครบอกได้ไหม
เดอะฮูดเดอะฮูดนี่คะไม่ได้บ้านเดอะฮูดไง
ไม่ได้บ้านก็แสดงว่ากากกิวใหญ่ที่ไหนกิวใหญ่มันต้องได้บ้าน
อ๋อเออใช่
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเองเติมเร็วบริการดีรีวิวแน่นไม่โกงไม่โยนไม่คามุยแน่นอนเพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือแอดไลน์จูนบิโก